มีเพื่อนสมาชิกถามเข้ามาบอกว่าทำไมเลือกอยู่ประเทศไทยมากกว่าอเมริกา คลิปนี้ก็จะมาเล่าคร่าวๆทำไมผมถึงชอบเมืองไทย คนที่ตามช่องนี้มานาน ถ้าจำได้สมัยก่อนผอมมาก แต่มาเมืองไทยปุ๊บอ้วนทันที นั่นคือเหตุผลชอบเมืองไทยเพราะอาหารเหตุผลหลักเลยนะครับ และถ้าพูดถึงโอกาสการสร้างรายได้ เหตุผลที่คนไปอเมริกาเนี่ย ยกตัวอย่างสมัยป้าผมไปอเมริกายุค หกสิบ แม่ผมไปยุค แปดสิบ ผมไปยุค เก้าสิบ ตามแม่ไปอยู่ ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย สมัยก่อนโอกาสมันเยอะมาก สมัยนี้น้อยนะ ความปลอดภัยน้อย เมืองไทยปลอดภัยกว่า อาหารการกินดีกว่า แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับ คือตอนที่ผมไปอเมริกาเนี่ย ผมต้องเรียกว่าอเมริกาเจริญกว่าสมัยนี้นะ สมัยก่อนเนี่ย ไปร้านอาหารไทย ป้ายรับงานรับสมัครเพียบ อัตราการว่างงานต่ำ ธุรกิจห้างร้านคึกคัก ไปเดินห้างนี่คนเต็ม สมัยก่อน รุ่นแม่ผมเนี่ยทำงานร้านอาหารไทยกันปีสองปี เป็นเจ้าของร้าน ทำงานเย็บผ้าปีสองปี เปิดร้านเย็บผ้า ทำงานร้านโดนัท ไปยืนทอดโดนัท ปีสองปี เป็นเจ้าของร้านโดนัท สมัยนั้นปริญญาตรีประเทศไทยแม่ผมบอกเงินเดือน สามพัน สี่พัน ในขณะที่ไปอเมริกาสมัยนั้นอาจจะวันละ สองพัน โอกาสที่คนจะสร้างฝันสร้างครอบครัว มีบ้านมีรถ ส่งลูกเรียนในที่ปลอดภัยสมัยนั้นเนี่ยง่ายกว่าประเทศไทยเยอะมาก ทั้งนี้คนที่ดูช่องนี้อยู่เนี่ยดูจากอเมริกาเยอะนะ คนไทยที่อยู่อเมริกาเยอะ ทั้งหมดทั้งมวลผมพูดในมุมมองส่วนตัวนะครับ ไม่ได้พูดแทนคนไทยที่อยู่อเมริกาหรือคนไทยที่อยู่ประเทศไทย แต่สมัยเด็กๆเนี่ย ยกตัวอย่างเมืองที่ผมอยู่รัฐแรกเนี่ยอยู่แคลิฟอร์เนีย อยู่เมืองดาวนี่ ดาวนี่เป็นเขตที่ปลอดภัยนะ สมัยก่อนปลอดภัยมาก สมัยก่อนจำได้หลังเลิกเรียน ผมจะขับจักรยานไปบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนเนี่ยอยู่มัน สิบห้า นาทีจากดาวนี่ชื่อเมืองพาราเมาท์เพื่อนชื่อเดวิด มันเล่นกีตาร์เก่งมาก ผมเนี่ยทำงานเก็บเงินซื้อกีตาร์ซื้อจักรยานไปฝึกเล่นกีตาร์บ้านเดวิด ขับไป สิบห้า ทีเนี่ยจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่ง มันมีเด็กคล้ายๆเด็กแก๊งนะฮะขับจักรยานวนรอบผมเหมือนปลาฉลาม ตอนนั้นผมคิดแล้วเอาละวันนี้สงสัยโดนของจริงเขามองกีตาร์เขามองจักรยาน อาจจะโดนตืบได้ ผลปรากฏโชคดีมาก มีคนหนึ่งมันขับ แซงคิวเพื่อนมาแล้วบอกเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องคนนี้รู้จักกัน มันเป็นเพื่อนที่ high school ผม ไม่สนิทแต่ว่าเคยเห็นหน้ากัน มันก็เตือนผมเลยบอกเฮ้ย คราวหน้ามาแถวเนี้ย เอ็งเช็คอินก่อนเอ็งต้องบอกข้าก่อนมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ต้องบอกก่อนไม่งั้นแถวนี้อันตรายหรือไม่บอกที่โรงเรียนว่าจะมานะ แต่ถ้าเป็นสมัยเนี้ย ผมว่าไม่รอดอาจจะโดนกระทืบสมัยก่อนยังมีขอกันได้ยังรู้จักกัน นะ สมัยก่อนคืออเมริกาเนี่ยเป็นประเทศกว้างเพื่อนๆ จะมองว่าที่ไหนปลอดภัยที่ไหนอันตรายเนี่ยมันมันเจาะจงไม่ได้ บางที่ปลอดภัยมากมากกว่าเมืองไทย บางที่กลางๆบางที่อันตราย แต่สิ่งเหล่านี้มันเริ่มเลวร้ายลงนะอเมริกาเนี่ยมันเริ่มเลวร้ายลงการเหยียดสีผิว สมัยก่อนมีไหมมีแต่มันคนเนี่ยยังให้เกียรติกัน แล้วก็ในส่วนของ คนเม็กซิกันคนผิวดำผิวขาวเนี่ย สมัยผมเนี่ยผมว่าเป็นช่วงที่ peaceful ที่สุด มีการเหยียดสีผิวแต่ว่า อย่างที่เรียนคนให้เกียรติกันไม่ได้ มา แบบดูถูกดูหมิ่นกันซึ่งหน้าเหมือนสมัยนี้ นะ สมัยนั้นเนี่ยเพื่อน ประเทศไทย สาธารณูปโภคก็ไม่ค่อยดี ไปอำเภอไปเขต ไปย้ายชื่อทะบงทะเบียนบ้านเนี่ยมันไม่สะดวกเหมือนอเมริกา แต่ทุกวันนี้มันสะดวกแล้ว ทุกวันนี้ โรงพยาบาล ยกตัวอย่างแม่ผมไปโรงพยาบาลที่อเมริกาเนี่ย โอ้โหกว่าจะขอ appointment กว่าจะเจอหมอเจอหมอคุยแป๊บเดียวอยู่เมืองไทยเนี่ยชีวิตมันดีกว่าเยอะคุยหมอนานถามได้เยอะ ค่ารักษาไม่แพงรู้ผลทันทีไม่ต้องนัดนาน นั่นคือเหตุผลหลักเลยที่ครอบครัวย้ายมาอยู่เมืองไทย นะครับ การหาเงินเนี่ยเพื่อนสมัยก่อนยกตัวอย่าง อันนี้เคยเล่าแล้วนะร้านอาหารไทยสมัยก่อนคนไทยเฟื่องมาก ผมพุธพฤหัสตอนเด็กๆเนี่ยไปทำงานร้านอาหารไทยแถวบ้าน รายได้เขาดีมากรับเงินสด ส่งเงินกลับเมืองไทยทีเยอะมาก ผมทำงานเสร็จเลิกงานยังช่วยพี่เขานับเงินเป็นกระบุง แล้วก็ช่วยทำซอสเปรี้ยวหวานนะเอาซอสเปรี้ยวหวานใส่กล่อง to go พี่เขาก็สอนบอกบอลโตมาบอลต้องทำร้านอาหารไทยนะเดี๋ยวพี่สอนรับรองรวย นะ โตมาผมผมทำงานหลายอาชีพมาก นะเป็นทั้ง ยกตัวอย่างเป็น enroll agent นะ enroll agent เนี่ย ให้คำปรึกษาด้านภาษีทำภาษี แล้วก็เป็นนายหน้าประกันภัย ไม่ใช่ประกันชีวิตนะครับ ขายประกันรถประกันบ้านขายบอนด์ ขาย ประกันไซต์ก่อสร้าง ธุรกิจห้างร้านต่างๆนะสมัยก่อน ยกตัวอย่าง ผมขายประกันเนี่ยผมไม่เคยไปหาลูกค้าลูกค้ามาหาเรา ผมคิดค่าบริการค่าปรึกษาด้วย นะคิดแพงด้วยสมัยนี้ทำไม่ได้ นะ สมัยก่อน คิดค่าภาษีเนี่ยเพื่อน แพง นะให้คำปรึกษาแพงสมัยนี้คนทำออนไลน์ง่ายมากถูกมาก สมัยก่อนเวลาลูกค้าเข้ามา ซื้อประกันจากผมเนี่ย ผู้จัดการบอกเลยเฮ้ยบวกเข้าไปเลยบวกนู่นบวกนี่บวกนู่นบวกนี่ไม่ต้องห่วงเรามีทนายดีรับรองใบอนุญาตไม่ โดนฟ้องไม่โดนยึดแน่นอน ผมก็จับเซ็นหมดเลย นะจับบวกนู่นบวกนี่ภาษาประกันเขาเรียก sliding นะ sliding ก็คือ หลับหูหลับตาเซ็นมาอ่ะเซ็นไปพี่ไม่ต้องอ่านเซ็นไป สมัยนี้ทำไม่ได้สมัยนี้เนี่ย อันตรายมาก นะครับ คือหลายอย่างเนี่ยเพื่อน โอกาส ทางการเงินโอกาสการใช้ชีวิตการศึกษาอะไรเนี่ย สมัยก่อนมันดีมากที่อเมริกาแต่ตอนนี้มันเป็นขาลงแล้ว นะครับประกอบกับผมเองเป็นคนที่ ชอบไปเดินเยาวราชชอบไปเดินท่าพระจันทร์ชอบไปกินกาแฟร้านกาแฟเก่าๆใกล้วัดอรุณนะชอบไป อะไรต่างๆที่ผมชอบเนี่ยมันอยู่กรุงเทพมันอยู่ประเทศไทย นะ มันก็เลยทำให้ ถึงแม้ผมจะเคยอยู่อเมริกาอยู่แคลิฟอร์เนียทางซ้ายก็อยู่แคลิฟอร์เนีย มาโอคลาโฮมามา จอร์เจีย ฟลอริดานอร์ทแคโรไลนาก็อยู่นาน อยู่มาหลายที่ในอเมริกาเนี่ย ท้ายที่สุดผมก็เลือกเมืองไทยทั้งทั้งที่ บางคน ไปหลังผมอย่างรุ่นน้องผมเนี่ย ก็ไม่อยากกลับเมืองไทยแล้ว นะหลายคนเขาไม่สะดวกที่เมืองไทย หลายอย่างเนี่ยพอมันคุ้นชินมันก็ ไม่อยากย้ายนะวุ่นวาย คนไทยที่ดูอยู่ที่อเมริกานะครับ ถ้าคิดจะกลับเมืองไทยเนี่ย คิดให้ดีนะหลายคนกลับมาแล้ว happy หลายคนกลับมาแล้วก็อาจจะ ประสบการณ์ต่างกันนะแต่ละคนเนี่ย ความต้องการ ทางเลือก ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน นะกลับมาเมืองไทยเนี่ยอย่าใช้เงินเด็ดขาด ปีแรกเนี่ยอยู่แบบกบดานอย่าใช้เงินอย่าซีซัว ใครชวนลงทุนคิดจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อบ้านซื้ออะไรก็ตามเนี่ย คิดให้ดี นะคิดให้ดี ปรึกษาให้ดีค่อยๆเริ่ม นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมบอกเลยว่ามีความสุขกับประเทศไทย แล้วก็ อยากให้อเมริกากลับไปเป็นเหมือนสมัยก่อน นะให้มัน peaceful ให้โอกาสมันเหมือนสมัยก่อนซึ่งผมมองว่า มันนึกภาพไม่ออกมันยาก นะ เพื่อนผมที่อยู่ที่นู่นเนี่ย บางคน จบ ยกตัวอย่างเพื่อนจบ การโรงแรมสุดท้ายก็ งานก็ไม่ได้ทำไปทำงานคนละสาย บางคนจบโรงแรม ยังจอดรถที่โรงแรมอยู่ บางคนจบ เอ็ม บี เอ ทำงานเพื่อการร้านกาแฟ นะ หลายอย่างเนี่ยมันโอกาสมันไม่ค่อยมีเหมือนสมัยก่อน และแน่นอนทั้ง เอ ไอ อะไรต่อมีอะไรเนี่ยมัน take over เนี่ยมันก็เลยทำให้ งานก็น้อย ค่าครองชีพสูง คนไทยสมัยก่อนเราไม่ค่อยพูดกันเรื่องค่าเช่าบ้าน เอ่อเขตที่อยู่แพงไหมอะไรไหมเนี่ยพูดน้อยมากนะมีพูดแต่ว่า มันไม่สำคัญเท่าไหร่ ส่วนใหญ่มันรับได้แต่สมัยเนี้ย ค่าเช่าเราพูดกัน พันห้าร้อย สองพัน เหรียญซื้อบ้านทีครึ่งล้านเหรียญขึ้นไปเนี่ยเพื่อน นะมัน มันไม่เหมือนสมัยก่อนนึกจะผ่อนทีสามสิบปีคุณป่วยไม่ได้นึกภาพ นะครับเพราะนั้นตัดสินใจกันดีๆ แล้วก็ใครที่ อยากจะไปอเมริกาหรืออยากจะย้ายกลับถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยผมยินดีให้คำตอบ นะ ผมอาจจะไม่เชี่ยวชาญด้านการเล่าเท่าไหร่นะเพราะนั้นถ้ามีคำถามเจาะจง คอมเมนต์เข้ามา รอบหน้ามาสัพเพเหระกันใหม่ วันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม